สวัสดีด้วยจ้าทุกคน เจอกับเปียวอีกแล้ว วันนี้นะคะ ทุกคนเปียวกะมาทำความสะอาดห้องครัวนะคะหกคักหกแน่ค่ะทุกคน แล้วกันเปียวก็จะเก็บ กล้วยเนี่ยค่ะ ทุกคนใส่ช่องแข็งไว้นะคะ แฟนเปียวแล้วซื้อกล้วยมาแล้วเปียวก็จะเฮ็ดเป็นคำๆนะแม่ค่ะแล้วก็ใส่ช่องแข็งแล้วก็อันเวลาเราเอามาเฮ็ดผลไม้ปั่นมันง่ายนะคะเดี๋ยวเปียวจะเอาให้เบิ่งนะคะ เป็นคำๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเปียวก็แกะใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็แช่ไว้ในช่องแข็งนะแม่ค่ะ ก็จะเฮ็ดให้ง่ายเวลาเราเอามาเฮ็ดน้ำปั่นนะคะทุกคนมาปั่นเป็นสมูทตี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนงานเปรี้ยวมีให้เฮ็ดประจำค่ะ บ่เคยหมด <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ของเปรี้ยวงานล้อเต็มค่ะอันนั้นก็ครัวท่านได้ทำความสะอาดนะคะหกแน่นะคะเอามาให้เบิ่ง <laughs> ทุกคนเป็นจั่งใดแน่คะสบายดีหรือเปล่าเปรี้ยวก็สบายดีนะคะเมื่อวานนะคะทุกคนอืมเปรี้ยวเมื่อยแห้งหลายนะแม่ค่ะ ไปตอบข้อความผู้ใดกับบ่ทันได้ค่ะทุกคนคัดแล้วแบบ มันล้านะแม่ค่ะ ทุกคนสงสัยพากันไปเดินลิ้นช้อปปิ้งไปกินอาหารนะคะแฟนเปรี้ยวแล้วพา ไป อันเปรี้ยวให้แฟนเปรี้ยวบังคับให้แฟนเลิกงานครึ่งมื้อวันศุกร์นะคะแล้วเปรี้ยวก็เลยอันสงสารเรานะคะเราบ่ได้ไปเที่ยวไสเปรี้ยวไป holiday เมืองไทยกลับมานะแม่ค่ะก็เลยไปแกะอันนี้แน่เด้อค่ะ เฮ็ดไปนำแกะไปนำนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า อยากหาเวลาอยู่นำกันนะคะนี่แหละค่ะทุกคนคู่ชีวิตในต่างแดนค่ะเปี่ยวพวกเปี่ยวจะพยายามหาเวลาให้ตรงกันแล้วก็เฮ็ดสิ่งเล็กๆนะคะบ่ต้องรอเฮ็ดสิ่งใหญ่ๆนะคะไปกินอาหารอร่อยด้วยกันแฟนเปี่ยวเรามากินเอ่อเบอร์เกอร์เนาะค่ะเนาะเบอร์เกอร์มังสวิรัติเปี่ยวก็พาเราไปกินแล้วเขาก็ไปเข้าร้าน เอ่อเวียดนามหรือว่าร้านจีนเปี่ยวก็บ่แน่ใจนะคะ เป็นอาหารน่ะ ต้มจืดคือบ้านเฮานี่แหละค่ะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวจังซี่นะคะเปรี้ยวบ่กินพวกหมูพวกอิหยังสิเปรี้ยวก็เลย บ่กินหมูกินไก่เปรี้ยวก็กินอาหาร ทะเลน่ะแม่ค่ะเปรี้ยวก็เลย สั่งต้มจืดแล้วก็ใส่เต้าหู้มากินนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวเปรี้ยวก็จะเทใส่ในนี้นะคะเนี่ยค่ะเทใส่ในนี้ แล้วก็จะเฮ็ดอีกนะคะไว้ในช่องแข็ง เวลาเฮาหยิบจับมากินมันจะง่ายนะคะถ้าเฮาเฮ็ดชิ้นน้อยๆจังซี่ เอ่อจะละลายไวนะคะเวลาเฮากินอาหารอาหารเช้าจังซี่นะคะกล้วยนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะเป็นโปรตีนที่ดีสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวก็จะมัดปากถุงไว้แล้วก็ใส่ซองแข็งไว้นะคะทุกคนอยู่สวีเดนตอนนี้อากาศ เริ่มหนาวนะคะทุกคนอากาศอยู่สวีเดนจะเปลี่ยนแปลงบ่อยแหละค่ะก็เลยเฮ็ดให้คนบ่ค่อยสบายเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะให้เป็นคำนะคะวางไว้ แล้วก็ไปแช่ซองแข็งนะคะให้เขาแข็งแล้วจังเก็บเขาในถุงมันจะง่ายนะคะบ่ซั้นมันจะติดกันลุมอุ่มลุมอุ่มเวลาเฮ็ดกินมันสิเฮ็ดยากนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วบัดนี้เนาะค่ะเปรี้ยวก็ เฮ็ดสวนก็บ่ได้เฮ็ดนะคะแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีอยู่ แล้วสายๆก็จะไปหาย่านะคะทุกคน ทุกคนวันนี้ไปจะมาเล่าเรื่องย่าเปียวให้ทุกคนฟังเด้อค่ะ อันย่าเปียวแล้วว่าเปียวเนาะค่ะทุกคน แล้วอัน ตะกี้เนาะค่ะย่าเปียวแล้วแล้วเห็นเปียวบ่ตอนที่เปียวคบกับแฟนใหม่ๆเปียวจะแต่งตัวเปียวจะมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อย่างซี้นะคะ แล้วก็เลยถามเปียวมื้อนั้นว่า ฉันถามเธออีหลีเธอ เธอโอเคบ่เปียวว่าโอเคอยู่เป็นหยัง เธอคือบ่ค่อยแต่งหน้าแต่งตาอิหยังซี้นะแล้วคิดว่าเปียวบ่มีความสุขจังซี้นะคะ เปียวบอกว่าตั้งแต่เปียวสุขภาพบ่ดีเปียวบ่มีอารมณ์แต่งแล้วเปียวเป็นภูมิแพ้อย่างหนักนะคะขนาด แฟนเปียวซื้อน้ำหอมให้เปียวใส่บ่ได้แหมค่ะแล้วเปียวเปียวเป็นภูมิแพ้อย่างหนักตั้งแต่เปียวมาอยู่สวีเดน แล้วเปียวใส่น้ำยายาที่ว่าพ่นพ่นที่จมูกนะคะแล้วใส่มาในระยะที่โดนเกินไปยานี่บ่แม่นว่าระยะโดนๆมันจะดีเด้ค่ะมันไปทำลายเยื่อบุโพรงจมูกของเฮานะคะยาพ่นเขาให้ใส่ทีละเจ็ดมื้อแล้วก็หยุดจังซี่นะคะ แล้วก็คือให้เฮาเฮ็ดอย่างอื่นจังซี่นะคะแล้วเปียวเฮ็ดงานเมื่อก่อนไปเฮ็ดงานอยู่กับดอกสวนดอกไม้แล้วก็สวนผักสวนหญ้าอยู่กับกลิ่นดอกไม้หลายๆนะแม่ค่ะแล้วก็จากว่าแพ้ฝุ่นแพ้อิหยังแน่แล้วเฮากินยาพ่นยาแล้วเฮาก็ยังเฮ็ดงานอยู่จังซี่นะคะ เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วเฮาดูแลตัวเองบ่เป็นตอนเฮาเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็ยี่สิบต้นๆเนาะค่ะ แล้วบัดนี้นะคะทุกคนมันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวจมูกเปรี้ยวเป็นแผลเรื้อรังแล้วก็เป็น เอ่อบ่ค่อยดีนะคะแล้วเปรี้ยวก็ไปส่องกล้องตรวจอยู่ลินช้อปปิ้งนะคะ หมอเพิ่นก็เลยเจอก้อนเนื้ออยู่ในโพรงจมูกฝั่งขวามือเปรี้ยวนะคะทุกคน ก้อนเนื้อมันโตขึ้นนะคะแล้วก็มันไปบดบัง อ่ารูจมูกเฮานะคะให้หายใจยากจังซี่นะคะคุณหมอก็เลยจะผ่าตัดเปรี้ยวนะคะ แต่บัดนี้ก็เลยได้ใส่ยาพ่นนะคะทุกคน ยารักษาโรคหนึ่ง ก็จะมีผลกับอีกโรคหนึ่งจังซี่นะคะทุกคนแม่นบ่คะเดี๋ยวเปียวเอาอันนี้ไปเก็บก่อนนะคะมันก็เลยเฮ็ดให้สุขภาพร่างกายของเปียว บ่ค่อยอำนวยนะแม่ค่ะแล้วก็บ่อยากจะมาสวยมาอิหยังซี้แล้วก็ มาเอ่ออีกตอนเปียวอายุสามสิบห้าเปียวก็มาเป็นไทรอยด์อย่างหนักนะคะทุกคนแล้วมันมันมีผลพวงมาจากหลายอย่างนะคะเฮาทำงานหนักแล้วเฮาดูแลสุขภาพบ่ดีกินอาหารบ่ครบห้าหมู่ยิ่งเฮ็ดงานหนักเฮาเหนื่อยกลับมาถึงบ้านจังซี่นะคะทุกคนเปียวก็มีอิหยังเปียวก็กินอันนั้นจังซี่นะคะก็เลยเฮ็ดให้ สุขภาพเฮาแย่นะคะ แล้วก็หลังจากที่เปียวอายุยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสี่นี่ป่วยหนักเลยนะคะอยู่สวีเดนแล้วก็ยาวลากยาวมาจนถึงเปียวอายุสามสิบห้านะคะทุกคนแล้วก็มารักษาเจ้าของนี่ก็ คือไทรอยด์นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะก็เลยเฮ็ดให้ ชีวิตเปียวเปลี่ยนไปหลายแล้วก็ผิวหน้าผิวร่างกายเปียวเปลี่ยนนะคะ แล้วเปียวมาใส่เครื่องสำอางอีกแฟนเปียวเนี่ยค่ะเป็นคน ซื้อเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ให้รุ่นหนึ่งที่ยี่ห้อดังมากเลยนะล่ะแล้วมันเฮ็ดให้หน้าเปรี้ยวพังไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็เปรี้ยวก็เจอสเตียรอยด์แน่จากเครื่องสำอางอย่างหลายอย่างก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวบ่มีอารมณ์ในการแต่งตัว ย่าเปรี้ยวก็เลยซื้อเครื่องสำอางมาให้ค่ะซื้อเครื่องสำอางมาให้ซื้อลิปสติกมาให้เพิ่นเลยว่า เธอเธอต้องแต่งหน้าแต่งตาบ้างนะเธอยังเด็กยังสาวผู้ชายเขาบ่ได้อยากเห็นผู้หญิงหน้าตาจืดชืดตลอดเวลานะ <laughs> เวยาว่าให้เปรี้ยวนะแม่ค่ะแล้วกับบัดนี้ย่าเนาะค่ะเพิ่นไปอยู่สเปนช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนเพิ่นจะกลับมาเพิ่นก็จะซื้อเสื้อผ้าสวยๆอันนั้นอันนี้มาให้เปรี้ยวจังซี่นะคะจนเปรี้ยวบอกว่าย่าบ่ต้องซื้อมาให้ข่อยหรอกของข่อยเต็มอยู่แต่ข่อยบ่ใส่เครื่องสำอางกับคนซื้อมาให้เปรี้ยวได้ค่ะอยากให้เปรี้ยวแต่งเปรี้ยวก็เอาไว้คือเก่านะคะ คือคนเฮาเนาะค่ะอายุมันเริ่มหลายทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายมันก็เปลี่ยนไปนะคะทุกคนแล้วย่าน่ะก็รอคอยอยากได้หลานเด้ค่ะเมื่อใดฉันสิได้หลานเนาะเมื่อใดฉันสิได้หลานก็คุ้มถามอยู่หั่นล่ะค่ะทุกคนเปรี้ยวเลยว่าย่าเซาหวังซะข่อยคงสิบ่มีหลานให้เจ้าดอกแม่ย่าว่าโอ๊ยข่อยจะเป็นอยากได้หลาน เวลาเปียวบอกว่าย่าข่อยมีเรื่องสิเล่าให้ฟัง สิเว้าอิหยังให้เพิ่นฟังเพิ่นสิเจ้าท้องเตคือเปียวสิบอกคำนี้บ่ได้เลยนะคะเจ้าสิท้องเตเจ้าสิมีลูกเตย่าแล้วลุ่มตลอดเวลาเปียวบอกว่าย่ามันหมดมันหมดแล้วล่ะสำหรับข่อยเปียวดับฝันย่าน่ะแม่ย่าบอกว่าโอ๊ยอย่าดับฝันฉันหลายว่าบ่มีดอกย่าอย่าเอาเถาะอย่าฟังเถาะเพิ่นเลยว่าจังซี่นะคะเพิ่นลุ้นจนเพิ่นหมดลุ้นแล้วค่ะทุกมื้อนี่ก็ยังลุ้นอยู่เปียวก็บอกบ่มีนี่แหละค่ะทุกคนแม่ย่าเลยบอกว่าเธอจะต้องดูแลตัวเองเธอจะต้องแต่งตัวเองให้สวยแล้วเธอก็ต้องใส่ลิปสติกที่ฉันซื้อมาให้เปียวก็ทาให้เรานะคะจะไปบ้านย่าเนี่ยค่ะมื้อนี้ก็เลยต้องทาลิปสติกเพื่อเอาใจย่าแน่จังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนเปียวก็มาเล่าสู่ฟัง คู่ชีวิตนี่บ่แม่นแค่เฮากับแฟนสองคนเลยค่ะก็ต้องมีครอบครัวทั้งแฟนทั้งแม่ย่าจังซี่นะคะแห่งแฟนเปียวเราเป็นคนที่ฮักแม่เรา เราเป็นคนที่แบบว่าอ่า กินอิหยังอร่อยแล้วเราคิดถึงแม่จังซี่นะคะเราเฮาก็ต้องปฏิบัติกับแม่เพิ่นอาจจะบ่ได้มากถึงขนาดเพิ่นจังซี่แต่เฮาก็ บ่ให้ขาดนะคะทุกอาทิตย์เปียวก็ต้องไปหาย่าต้องโทรหาเราส่งข้อความหาย่า มื้อนี้นะคะย่าบอกว่าย่ามีธุระจะไปข้างนอก แต่ก็กลับมาให้ทันเพื่อที่จะได้เจอพวกเปียวจังซี่นะคะเปียวเลยว่าเออบ่เป็นหยังย่าอันเปียวว่าสิเฮ็ดปอเปียไปให้ย่านะคะเปียวก็มาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะว่าแม่ย่ายื่นคำขาดนะคะว่าต้องแต่งตัวสวยต่อไปนี้ต้องดูแลตัวเอง ต้องเฮ็ดให้ตัวเองมีชีวิตชีวาสงสัยเพิ่นอยากได้หลานนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนเปียวก็มาเล่าสู่ฟังค่ะครอบครัวของเปียวก็เป็นแบบนี้แหละค่ะบ่ได้สวยหรูบ่ได้อิหยังดอกค่ะก็เหมือนทั่วไปเฮ็ดงานแล้วก็ อ่าใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปค่ะทุกคนเปียวก็พยายามมาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังด้วยค่ะเดี๋ยวเปียวก็จะไปหาทำอาหารทำเมนูอร่อยๆไปฝากงานแล้วเปียวก็จะทำความสะอาดในห้องครัวนะคะงานเปียวหลายค่ะทุกคนจังใดเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีจ้าขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบาย